สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ
เก๋งบ้านๆนะคะ รถเก๋งมือสองค่ะทุกท่าน ราคาประหยัดนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวไม่โอนลอยด้วยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นรถ TOYOTA VIOS นะคะ ปี ศูนย์ห้า ค่ะ เชื้อเพลิงเบนซิน เป็นรถเก๋งบ้านๆ เจ้าของขายเองโดยตรงนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ขายตามสภาพเข้าไปดูตัวรถก่อนได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ รถอยู่แถว Impact เมืองทองธานีค่ะทุกท่าน คันนี้เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร เป็นเลขไมล์แท้นะคะ TOYOTA VIOS ปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เงินสดค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ทำเบาะใหม่ค่ะ ติดฟิล์มใหม่ แอร์เย็น มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ วิทยุมีฟังค่ะ กุญแจธรรมดา รถโหลดเตี้ย มีสัญญาณกันขโมย กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ เจ้าของขายเองค่ะ พร้อมโอนเลยนะคะ ไม่ได้เป็นชุดโอนลอยนะคะ พร้อมโอนในทันทีค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพแบบนี้เลยนะคะ คุ้มๆค่ะ สนใจไปดูกันก่อนได้ค่ะทุกท่าน นัดหมายล่วงหน้าและทดลองขับด้วยตนเอง ติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อเจ้าของรถคันนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ